ระหว่างเดินทางกลับครับทุกคนพ้ออีกละหม่องหนึ่ง เห็ดคือกันโอ้ยขี่ไปไสก็พ้อแต่เห็ดช่วงนี้ เห็ดเผาะเห็ดปวก ฉะนั้นพันเผินหลายอีหลีแม่นเห็ดปวกครับทุกคนพี่ จุ่มๆ ถาดน้อยๆ50,000แล้ววะแม่นบ่แม่ถาดน้อยๆ50,000 ถืออยู่50,000 80 บาทครับ
แจก
ขนม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้าได้แจกฮอด
จมกันเนาะ
ครับ
เราอยากกิน ไข่น้ำ
มันตากแดดใหญ่มันร้อนวูๆอยู่ สวัสดีเช้านี้ที่เมืองอาดสะพอนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดรุ่งเรืองครับทุกคน บรรยากาศตลาดเช้าฝนตกอีกแล้วโอ้ย ตกดีครับช่วงนี้ ตกตั้งแต่ ตี 3ครับทุกคน ตอนนี้6 โมงแล้วยังบ่เช้าอยู่ ยังปกๆแปลกๆอยู่ครับนี่ ฝนตกมาได้แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็มาคือเก่าครับกางร่มขายก็ได้ใส่เสื้อกันฝนขายก็ได้ครับ คนซื้อก็กางร่มซื้อพุ่นฉะนั้นพันเพลินเลย เดี๋ยวผมพาย่างคอยเบิ่งบรรยากาศตลาดเพิ่นจักหน่อยครับทุกคน แล้วก็สิออกเดินทางต่อ ไป ของอยู่ของขายก็ของธรรมชาติเนี่ยครับผักนางอ่างหญ้าแล้วก็ ปลาเนื้อหมูเนื้องัวเนื้อควายนี่ล่ะโอ้เห็ด คือตากฝนมาแนวนี้เนาะ เห็ดเผาะครับน้ำหงเลย ตากฝนไว้ ไปบ่ได้ล่ะจราจรติดขัดครับ เดี๋ยวพาย่างไปก่อน ตาเข้ามาก่อน อึบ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  บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝนตกก็เย็นดีอยู่แต่มันหั้นจืดเนาะ อุ้ยแม่ค้าคักอีหลี ผักอิหยังบ่นี่ครับนี่
ซื้อแนว
ดอกแปลกๆ กับหนอสาร
ดอกจัง
ดอกหยังบุนี่
จักโกบ
โอ้
ดอกจักโกบ
ดอกจักโกบแม่แล้ววะ แปลกๆครับ
ที่หวานๆขม
เป็นรสชาติออกขมๆครับขมหน่อยๆผู้เฒ่ามักมันวะ น่าจะไปซุปไปแกงกันล่ะครับทุกคนเป็นเครื่องแกง
ๆงานหน่อย
ผักโจบผักโจบนี่ มีสองสามหานครับผักแปลกๆอะมีอยู่หรือว่าผมบ่เคยเห็นมาจาก
ซอยแด้
ซอยแน่
อันนี้คือหมากหยังนี่
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เฮ้อ โม
ของขายคักอยู่ครับแม่ค้าชาวบ้าน พริกบักพาย พี่ พวกอู้บักแงว แล้วบักคอแลนบ้านเพิ่นพุ่น
ฮะ
เป็นแดงๆอยู่ทั้งคน ลืมบอกไปครับทุกคนว่าตลาดนี่มันมีทุกวันพุธ กับวันจันทร์เด้อเป็นตลาดนัดครับมีสองมื้อ อุ้ย
ฝนเสาะขาวๆเห็ดเพาะฝ่าย
เห็ดระโงก
พอได้อยู่ได้แกงเลยครับ
ระโงกกับเพาะฝ้ายครับ โอ้ยคักอีหลีมาทางเห็ด
ธรรมชาติจะ
สนั่นพันธุ์พืชอิหยังซั่นนี่ เขียด
เห็ดแล้ว
เขียดน้อย บรรยากาศครับหลังฝนฝนเซาแล้วล่ะ เซาตกแล้ว มีเบิดซุอย่างซุแนวครับอยู่นี่ ของป่าของธรรมชาติ เห็ดหน่อไม้เขียดกบปลามีเบิดครับอยู่นี่
โอ้ยเอาไปจักตอกมัดกา
กระบอกอิหยังนี่แม่ บ่กระบอกอิหยัง
เอาไปจักตอกมัดกาบัด
โอ้
ขายไม้ไผ่
เอาไปจักตอก
ไม่โป่ง
โอ้แต่ว่าลำงามเนาะ
พอนึกว่ามันข้าวหลามดิ
นึกว่ามีหยังอยู่ในหั้นวะ
บ่มี
นึกว่าขัง
เอาไปจักตอก
นึกว่าขังแมงแคงใส่คือหยังทั้งพุ่น
ตัวนี้สิเอามากินนะหน่อไม้ตัวนี้
เอาไปจักตอกครับทุกคน
นึกว่ามีหยังกินเขียวๆติ
10,000 ขายฮอดไผ่จักตอกวะนะ
เลี้ยงหมูไว้บ่อยู่บ้าน
เห็ดเพาะฝ้ายครับจานนี้ 10,000 <laughs> แกงอิ่มพอดีอิ่มหนึ่งไป15 บาท 10,000อุ้ย
ย่านมีไก่บ่ มีหมูบ่
คอแล่น แดงจึงคืงครับทุกคน พุ่นน่ะ
เป็ดมีบ่
นี่ก็แม่น
ไก่บ่มี
เพิ่นว่าหวานเพิ่นว่า
บ่แม่นอยู่บ้านเจ้าน่ะ
คอแล่นหรือว่าบ้านเราเอิ้นบักแงวนี่ล่ะ
บ้านเจ้ามีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่บ่
นี่
กะเลี้ยงอยู่บ้านดอก
ซื้อกินเมื่อวานนี่หวานหวานบ่รู้ว่าของเพิ่นหวานบ่
หมูมีบ่ เอาไป
<laughs> ได้ฮอดห้ำ
เอาบักแง้วใส่ถุงมาบัดนี้
ลุงแม็กซื้อห้ำมา
ขายจังได
มัด 2,000 กีบ
มัด
บ่ซื้อขายถูกไปนี้เฮา
2,000กีบ เขาเอิ้นหยังคอแล่นบ่
ซื้อซอยนี้
บักคอแล่นนะบ้านเรา
สมหรือหวาน
หวานซิมได้ซิมก่อนยังซื้อก็ได้
ซิมก่อนยังซื้อ
หวานบ่
มาดู
แต่มันขอชิมแหน่
มึงดูจังหน่อยมาดู สิซิมนี่ บ้านเจอกันว่าบักโอ้ยบักข้อแล่นบ่
อึ๊บ ฮะ
เนี่ย
คือเอิ้นบ่คือกันทั้งพุ่นคือเอิ้นบักคอแล่น
เอิ้นบักแง้วใช่ล่ะบ่หันเอิ้นบักข้อแล่นคือบ่คือกันแถวนั้นเอิ้นข้อแล่นแถวนี้เอิ้นบักแง้ว
หวานอีหลีตั่วล่ะ หวานหวานหวาน
สมหน้าสมตาอยู่ เราบ่ได้คุยซื่อหวานอีหลี
เพิ่นเอิ้นบักแงวคือกันกับเราอยู่ครับแต่ว่าฟังทางพู้นใช่ล่ะ
นี่จังไดก็
พู้นทางพู้นเพิ่นบักคอแล่นพู้น
สองมัดกับพ่อ
หวานดี หวานของเพิ่นล่ะ
ถ่ายคลิปกันก็ได้เห็นไหมถ่ายได้สาวผู้ไทย
ลุงแม็กเพิ่นเหมาเบิดเข่งครับทุกคน
เราเป็น
เพิ่นขายมัดละ 2,000เบิดเข่งมันแค่
นำ เฮ็ดคลิปนำ
28,000นี่ล่ะบ่ถึง 50,000ดอกแต่ลุงแม็กให้50,000เอาไปแจกบัดนี้เบิดเข่ง
มันสิหนักเด้เอาทีละหน่อยดิ
ถือไปทีละถุงก็ได้ถือไปทีละมัดก็ได้
อะไรเอาทีละซ้ำหนึ่งพอ ไหลาเด้อ บักแงวไหลาเด้อ หยิบเลย
ใครอยาก เอาแม่เอ้ย นี่
อยากกินไหลา
เอาเลย เขาจ่ายเงินแล้ว
เอาแม่
เอา จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว
หวานเด้อ บักแงวหวาน
บักแงวหวาน ซื้อแล้ว เอายาย เอา เอา
มาเอาเด้อ มาเที่ยวเด้อ อ้ายเพิ่นซื้อให้ ขอบใจเด้อ
มาเอา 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 แม่มาเอาแม่
ยาย ยายล่ะ
จ่ายแล้ว มันหวานอยู่ แม่เอาแม่ เงินไผอยากอยู่บ่
โอ้ย ขอบใจเด้อ
เอาแม่ แม่ เอา เอา
แม่บอกสาวหลายรอบนี่นะจ้า
จ่ายเงินแล้วเอาเลย ได้หยังบุญแน่ครับ พี่สนั่นพันธุ์พืช กับหมูอีก 10 โลครับ เอฟซีแบบฝากมาซื้อไปแจกชาวบ้านแหน่เพิ่นว่า ก็เลยได้ซื้อครับ 10 โล 20 ถุง ถุงละครึ่งโลเนาะ ไปครับทุกคน ออกเดินทางต่อ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศข้างทางให้เบิ่งอีกสำหรับมื้อนี้ ออกจากตลาดมาครับ มาพ้อกับตลาดข้างทาง ทางไปอาดสะพานทองนี่ล่ะ ที่ว่าขายเห็ด ทางไปบ้านสะพอนนี่ครับทุกคน มันเช้าโพด 7 โมงครึ่งเขายังบ่มา
ให้หมูเราแล้วจะเน่าอันที่เราบ่ได้เมือง่าย
เนี่ย เอา โอ้ ได้ เอา ให้แล้วโลด
เออ เอา ขอบใจหลายๆ
เนื้อหมู
ให้หมูเด้อ
ครึ่งโลครับทุกคน ที่ว่าซื้อมาจากตลาดบ่หันละ
หมูกิน
โอ้ย เห็ดเรางามเว้ย
ฮะ
เห็ดเรางาม จุ่มๆ
เห็ดเราก็งาม คนขายก็งาม
เออ
ต้นไม้ก็งาม
คนขายก็งาม เห็ดปวก โอ้ย มีแต่จุ่มๆ เนาะ
มาน้ำตานอง
แม่ขายยังไงเป็นถาด เป็นถาด
คิดถึงพี่น้อง
กอง 50 กอง 50 หรือว่า 80 บาทครับ
คนกันกัดฟันไปต่อ คิดฮอดแม่ฮอดพ่อ
จุ่มๆ งามๆ ครับ ตลาดข้างทาง ทางไปอาดสะพานทอง พุ้น ทางพุ้น
เห็ดใหม่ๆ
มาทางพุ้นว่าหั่นนี่
ไปไต่มาแต่เช้า
หาแต่ออก
ซื้อได้หา หาก็ออก
กองเท่าไหร่นี่
อยู่รถข่อยสองตา สี่ตา
ซื้ออยู่นี่
มีแต่สิมาขายให้เจ้าติ
โอ้ย บ่มีเงินซื้อ
ขอบคุณพี่
บ่มีเงินซื้อแล้วเนาะ
จะซื้อยังไง
สิขายให้แล้ว
ลืมชื่อเราแล้ว
วิทยา
เออ วิทยา วิทยา
ปีชา
เออ ปีชา ปีชา
ขอบคุณพี่ปีชาด้วยครับ
เอฟซีลุงแม็กครับ พี่ปีชา เพิ่นฝากเงินมาซื้อหมู 10 โลพุ้นล่ะ ก็เลยได้มาแบ่งปันครับ ถุงละครึ่งโล
คนยืนเด้อ
โหละอวยพรพร้อม
ให้ถืกเลขถืกหวย ขอบคุณขอบใจหลาย
ๆ คนละถุงแม่ ถุงละครึ่งโล มันสิบ่บูดบ่เน่าบ่ ก็สิเมือ
เอาไปลาบไปก้อย
มันสิบ่บูดบ่เน่าก่อนบ่ กูสิเมือ
เรานั่งเฝ้าก็สิเน่าหั่นแหละ
โว้ย เดี๋ยวข้อยสิเอามาขายให้เจ้าอยู่หลังรถ
หมูก็แพงแพงพี่น้องเอ้ยโลหนึ่งก็120,000
เออแม่นได้มันหลายเดี๋ยวนี้
ไปครับทุกคนเดินทางต่อแวะถ่ายเบิ่งเล็กน้อยครับนำข้างทาง มื้อนี้อาจสิเดินทางกลับไทยก็ได้ครับผมไป แวะข้างทางพากันเคลียร์รถครับว่าสิพากันเดินทางเมือ พากันว่าสิเอาเห็ด เก็บแพ็คใส่ลังว่าซั่น ได้เทถิ่มเบิดนี่มันมีตัวอันนี้นี่ ตัวอีหยังบุนี่ คือหนอนนี่ว่าซั่นล่ะ นี่ๆๆเห็ดเน่าเบิดซื้อมาบ้าน บ่ได้กินพอดอกเห็ดปวก เต็มลังนี่ เก็บถิ่มจนเบิด โอ้ย
ได้กินแต่เห็ดปวก
ได้กินแต่เห็ดเผาะ ซื้อเบิดหลายสิซื้อเห็ดปวก เต็มถัง ได้กินอยู่ดอกซ้ำนี่จักฮอดบ้านจักสิได้กินบ่
บ่ได้กิน
บ่ได้กินเนาะ แต่เสียดายเบิ่ง เทถิ่มเบิดเลย <laughs> บ่ได้กินซ้ำ <laughs> หลังจากเก็บเห็ดถิ่มแล้วครับทุกคนโอ้แต่เสียดายคัก เลยมาหน่อยหนึ่งก็สิพ้อกับตลาดบ้านดงบักยางครับเป็นตลาดข้างทาง ใต้ฮ่มไม้นี่ใต้กกกฐินณรงค์มั้งนี่ถ้าจำบ่ผิดแม่นๆใต้กกกฐินณรงค์ครับทุกคน เป็นตลาดข้างทางน้อยๆครับมีเบิดซุอย่างซุแนวของป่าของธรรมชาติเบิ่ง กบ
เทถิ่มว่ามันเป็นกระตา
กบบักหอยเอ้ยอย่างคักอุ้ยอึ่งก็มีตัวนี้อึ่งก็มี
เอามาไว้มันกิน
อึ่งครับ อึ่งเห็ดปวกเห็ดเผาะมีเบิด
เน่าเบิด
เห็ดไข่ก็มี
กลับไทยมื้อนี้บ่ได้กินหยัง ต้องให้กินได้ซื้อใหม่
อิหยังนี่ เห็ดหยังดำๆเลย
เด็กๆโอ้ย
อันนี้นี่
ขอบคุณพี่ปีชาด้วยครับบอกว่าซื้อหมูแจกไงซื้อกับหมูแต่เช้าคนดอกแจกมาสุดทาง
ได้หมูมาพร้อมครับ ได้อยู่
กินได้อยู่ มันมีจักถุงบาท
ยังอยู่4ถุงนี่ล่ะ
แล้วจะครอบครัวอยู่นี่
มีจักครอบครัว
ครัวเลยเนาะ
แม่กับลูกบ่นั่น
แม่น
เอ้า
เออแม่กับลูกเอาไปก่อน
เอาหมูไปปิ้ง
ลูก
บ่อยากอยากได้ขนม
ใจเด้อ
เอา
ใจละลาย
เนื้อหมู ฮะ
ขอบคุณพี่ปีชาเด้อ
อันนี้ถุงสุดท้าย
ผู้เฒ่าได้ผู้เฒ่านี่ใช้เบิ่งก่อนผู้ใดเฒ่ากว่าหมู่ ใช้ยกมือผู้ใดเฒ่ากว่าหมู่
ค่อยนี่แหละ
เออ
เจ้าก็เฒ่า
ไอ้แพ้บัตร
นี่ให้แม่ใหญ่นี่
เอ้าแม่
แล้วเบื่อครบ
เบิดล่ะ ถุงสุดท้าย
ใจละลาย
จังไหนบัดนี้เฮ็ด เอาขนมให้หลาน
เฮ็ดกับพ่อปานนั้น เดี๋ยวเด้อ
50
นี่ได้ยังอันหนึ่งนี่
จะมาปุ๊บปั๊บใจดียกให้ทันที
ล่ะ ครับ
ขายแต่เช้า
แต่เช้า
ยังไม่ขายแต่นี่ได้แม่นี่45
ครับผม
สนใจนี่
ขนมไปก่อนอ่ะแม่
ขายยังไง
เอาล่ะ เอาขนม
เฮ้ยทางนี้ก็งามทางนี้
ครับ
อะไร ขอบใจ
บ่ได้หมูเอาขนมไปก่อน แม่
ขอบใจเด้อ
หาแม่ ให้เพิ่นแน่นั่น
โอ้ย
บ่ได้หมูขนมซะ โอ้เห็ดเรามีแต่จุ่มๆเด้อ
เฮ็ดน้ำเพิ่นมา
เห็ดจุ่มๆบ่หันก็สิโอ้จะเสียดายบ่หัน ห่วยซื้อว่ามัน เป็นพันได้ครับทุกคนสิเททิ่มนะเห็ดปวกนะ จักแม่งอีหยังกัดสนั่นพันเผือนเน่าเบิดเกือบเป็นดมจนฮอดเฮือน โอ้แมงแคงแล้วก็มีข้างหลัง แมงแคงครับมีแมงแคงมีกบมีอึ่ง มีบักหอยอยู่นี่ ตลาดกันทางใครผ่านก็มาแวะได้ครับ ทาง ไปนี่แหละ ทางสวรรค์นี่ละ เส้นนี้ละ ใครผ่านมันต้องผ่านเส้นนี้แหละครับทุกคน มาแวะได้มาแวะเบิ่งของป่าของธรรมศาสตร์นะครับ ไปเดินทาง แวะถ่ายเบิ่งน้อยหนึงเพราะว่ามื้อนี้เราก็สิ กลับแล้วล่ะเฮ็ดก็บ่ได้กินดอกคือมันเน่าเบิดล่ะ <laughs> ได้กินแต่เห็ดเพาะแล้วครับทุกคน ไป ระหว่างเดินทางกลับครับทุกคนพ้ออีกล่ะมองหนึง เห็ดคือกันโอ้ยขี่ไปใส่กระเพาะแต่เห็ดช่วงนี้ เห็ดเพาะเห็ดปวก ฉะนั้นพันเผื่อนหลายอีหลีแม่นเห็ดปวกครับทุกคนพี่ จุ่มๆ ถาดน้อยๆ50,000แต่ว่าแม่นบ่แม่ถาดน้อยๆ50,000 ถือ50,000 80 บาทครับ
แจก
ขนม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้าได้แจกฮอด
จมกันเนาะ
ครับ
เราก็อยากกิน
ใจผู้เดียว
มันตากแดดเอื้อยมันฮ้อนวูๆอยู่
มาเอาขนมลูก เล่นดินอยู่หั่นบ่
ฮะ
แน่ซื้อซอยแน่
ครับผมหลายเนาะแม่เนาะช่วงนี้ หลายอีหลีขี่ไปซะกับพ่อแม่ บอกว่าซื้อแล้วอยู่หั่นเต็มอยู่แต่ว่าซื้อเมื่อวานนี่กระตาหนึ่งแล้วถิ่ม มันเน่า
ตัวมันเน่าก็คือตัวมันจุ่มนี่
ซื้อตัวจูมนี่นะมันเน่า
เอาคือเน่ามันเป็น
ตัวนี้50
บ่ฮู้กันเป็นแมงคือยังนอนนะเจาะเต็มอยู่
แม่นมันออกในนอกคอห้อยพ่อน้ำตาห้อยจัก
แม่มาจากเริ่มมีนอนเนาะ
อันนี้เฮ็ดโค
ใช่ล่ะน้อยๆได้แล้วบ่ขนม
ซอยค่อยนะกว่า
ตัวนี้50
ซอยข่อยในตัวเราคักดีครับทุกคนช่วงนี้สำหรับช่วงนี้ครับไผมาสปปลาวก็สิพ้อเห็ดเพาะนี่ล่ะสนานพันเผินเลยขี่ไป น้ำค้างทางนี่นั่งแบบนี้เลย ยาวเลยเป็นจุ่มเป็นจุ่มครับทุกคน สำหรับ EP นี้หรือว่าทริปนี้ก็สิประมาณนะครับ EP นี้ก็สิเป็น EP สุดท้ายแล้วสำหรับทริปนี้เนาะจะได้ก็ฝากติดตามนะครับเนาะ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ